พวกเราทั้งหลายมาวันนี้ก็เพื่ออยากจะฟังธรรมเพื่อหาความจริงคนที่ไม่รู้จักความจริงพูดความจริงให้ฟังก็ไม่รู้จักความจริงไม่รู้ว่าทำอะไรนะเหมือนกับคนตาบอดแหละน้องพ่อสีขาวมันเป็นยังไงเออมันก็เหมือนปูนขาวนัว่นแหละน้องพ่อปูนขาวมันเป็นยังไงอ้าไปอีกแหละปูนขาวมันก็เหมือนขี้ฟ้าอยู่ท้องฟ้านะ่ะเขาขาวนะ่ะ ทองฟ้ามันเป็นยังไงก็เลยไม่โจบเรื่องกันได้ทีพูดความจริงให้ฟังก็ไม่ยอมรับความจริงเพราะไม่รู้จักความจริงมันเป็นไปอย่างนั้นอันนี้เพราะอะไรเพราะม่ายมีอะไรในน้อยมาปิดบังไว้ที่ไม่เห็นความจริงถ้าเราเห็นความจริงรับความจริงแล้วนั่นนะ่ะมันก็สบายปัญหามันก็น้อย ขึนาวันนี้การให้ทานการให้ทานทุกหญิงสารพัดที่ญาติโยมนำมาให้ทานวันนี้อันนี้เป็นทานบารมีเป็นบารมีที่ยวดยิ่งเป็นบารมีที่ต้นทีเป็นบารมีอย่างใหญ่หลวงทุกคนถ้าหากว่าไม่มีการให้ทานมีการยอมสละเสียสละแล้วมันจะสบายที่ไหน ไม่ค่อยสบายเนาะจะอยู่คนเดียวก็ไม่สบายจะอยู่หลายคนก็ไม่สบายบางคนคนึนกว่าการเห้ทานี่เป็นของเล่นพระพุทธองค์จันจริจึงให้ชื่อว่าอันนี้มันเป็นวารมีนะเป็นวารมีแท้แต่ว่าจะให้ทานสี้จริงๆนั้นเพื่ออะไรคนไม่รู้จักเพื่อระงับความมืดบอดทั้งหลายนั่นเอง วันนี้เราต้องคิดดูก็ได้ว่าปัจจุบันในวันนี้มีอะไรสงไหมทุกสิ่งสารพัดที่ญาติโยมรวบรวมมาจางหลายเดือนเนี่ยรวมกันมาเนี่ยเพื่อจะมาให้ทานมันเป็นของยุ่งมันเป็นของยากมันเป็นของลำบากถ้าให้ทานไปแล้วก็สบายใจถ้าไปขโมยของเขามาสิที่เราเสียไปวันนี้ ยังไงวันนี้ก็นอนไม่หลับเสียแล้วนะเนี่ยนี่คือการเห็นแก่ตัวไม่สบายใจกระทั่งวันกระทั่งคืนสช่แล้วฉะนั้นการให้อันนี้มันจึงเกิดประโยชน์เฉพาะบุนคคลที่มีปรรัญญามีประโยชน์หลายอย่างวันนี้โยมทุกคนแม้จะมากหรือน้อยก็ตามดีฮรับตั้งใจมาแล้ว ถึงมาก็มาดีาอพอใจมาถึงแล้วกว็พอใจถวายจะถูกประใจไปแล้วกว็พอใจก็เรียกว่าใจเรามันสบายให้ความสบายใจที่ว่ามันไม่มันถูกต้องอะไรเรียกว่าบุญคนเราถ้าไม่รู้จักบุญก็ไม่เห็นบุญทำบุญก็ไม่เห็นบุญการรู้สึกนุดคิดที่ถูกต้องนั่นเองมันมีความสุข ความสงบจากเหตุการณ์ต่างๆตานเรียกบาบุญความวุ่นวายต่างๆที่มันไม่สงบนั่น่านเรียกว่าบาปนี่มันเป็นใจอย่างนี้แต่ว่าบาปบุญนั่นมันมีอยู่แต่คนบางคนที่มืดบอดก็บาบุญไม่มีบาปก็ไม่มีอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือคนโหนหวง เสียงมันดังอยู่บรเดีว่าเสียงไม่มีรูปมันมีอยู่คนตาบอดก็ว่ารูปมันไม่มีอย่างนั้นเป็นต้นอันนั้นเขาก็พูดถูกเหมือนกันพูดถูกคาของเขาพูดถูกความนึกคิดของเขาแต่ว่ามันไม่ถูกความจริงใ้ความจริงนี่ไม่ใช่ว่าเราชอบอันใดมันจริงอันนั้นนะ่ะไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นก็ใจมันก็เป็นความจริงนี่แหละมันก็เป็นธรรมะ กี่แท้จริงอย่างนั้นก็ไม่ต้องปฏิบัติมันเป็นไปอย่างนั้นจําเป็นที่เราจะต้องได้ยินจําเป็นที่เราจะต้องได้ฟังถ้าเราทั้งหลายรับความจริงกันแล้วมันก็สบายกันั้งนั้นนะแหละถ้าไม่สบายนะอย่างเราทุกคนที่มาฟังธรรมนี่หรือนอกนี่ไปก็เหมือนกัน,นเกิดมาทําไมใ้ความที่เราเกิดแต่หการที่เราเกิดน่นคือเรารับ พูดง่ายๆแต่เขาเอาไว้เลยรับมาตายนั่นเองเลยใครจะยอมตายมาฉันคนหนึ่งจะรับยอมตายทุกๆคนเนี่ยเป็นเป็นทางเนี้นี่อจะเก็บจะแก่จะเก็บ,จะ,กบ,จ,ะกบจะตายรับรองเถอะน้าฉันชอบไม่ดบดีเทว่าเกิดมาแล้วนะมันปวดทิสานิดเดียวก็ไม่ชอบแต่แล้วนะ มันจะเป็นอะไรนิดเดียวก็ไม่ชอบไม่ชอบก็เกิดทุกข์เสอะนอทำไมมันถึงทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริงจาไม่ชอบสักเท่าไรมันกาว่าเป็นไปอยู่อย่างเนี้เป็นไปอยู่อย่างเนี้ยอันนี้คือแก่นของธรรมะมันเป็นรังนั้นอาจจะมาถึงมาอืมพูดให้ญาติโยมฟังทุกวันนี้ไม่ค่อยจะพูดมากเท่าไหร่ พูดแต่นิดน้อยแต่ไอ้พูดหาความจริงถ้าคนเรารู้จักความจริงแล้วมันไม่ต้องคนว้ออะไรมากมายมันมีความสงบมันมีความระงับเพราะว่าโรคอันนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็มันไม่ทำใหใครไม่เป็นอะไรกับใครนะมันก็เป็นสภาวะของมันอยู่อย่างนั้นทำไมบางครั้งเราถึงเป็นทุกข์เพราะเราไม่ชอบมัน ทำไมบางครั้งเราถึงเป็นสุขเพราะเราไปชอบมันเข้าเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องชอบไม่ชอบนั้นมันเป็นเรื่องของเป็นธรรมดาของมันเปลี่ยนแปลงไปมาอยู่ฉี่นั้นแต่คนไม่ค่อยมองดูตัวของเจ้าของไปมองดูอย่างอื่นมากมันจิงไม่เห็นตนถ้าคนเห็นตนมันก็เห็นความจริงเห็นตนก็เห็นธรรมะเห็นธรรมะมันก็เห็นตน อันนี้มันไม่เห็นตนมันก็ไม่เห็นธรรมะไม่เห็นตนไม่เห็นธรรมะมันก็ไม่เห็นความจริงถ้าไม่เห็นความจริงก็ไม่มีความถูกต้องตามความจริงตามธรรมะอย่างนั้นคนไม่ได้รับธรรมะมันถึงป็นทุกอมันถึงไม่สบายคนมีธรรมะในใจแล้วนะมันสบายมันสบายก็เพราะมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นความจริงทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นอยู่อย่างนั้น แต่ว่าคนนั้นไม่อยากจะฟังธรรมที่แท้อือย่างในเครื่องพระพุทธเจ้าก็ยังมีเลยท่านพูดเรื่องอนิจังุคขังนาจาที่เราอกสกุลร่างกายที่เราเนี่ยมันไม่สวยไม่งาม,มไปพบกับหญิงคนหนึ่งอีกคนสวยๆเนี่ยพระพุทธเจ้าไปเทศว่าไม่สวยก็โกรธเหท่านไม่ชอบจะฟังเนี่ยคือคนไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับ ทําไมไม่รู้จักความจริงมันหลงเชี้ยมันจึงไม่เห็นแต่เรื่องที่ไม่เห็นนี่น่ะไม่ใช่มันเรื่องอยู่ไกลนะปลามันอยู่ในน้ํามันก็ไม่เห็นน้ําก็ได้อนะไสเดือนมันอยู่กินที่ดินอยู่มันก็ไม่เห็นดินก็ได้อย่างโครงกระดูกที่อยู่ในหลุเนี่ยอืมไม่เห็นบางคนมาเห็นเนี่ยก,ก,กลัวไม่อยากจะดูเวยกลัว บางคนเนี่ยตามมันนอกไม่ค่อยเห็นอันนี้ไม่กล้ามาดูท่างกลัวท่้งเกลียดด้วยวิ่งหนีกลัวนี่ก็เรียกวคนไม่เห็นตนไอ้ที่วิ่งไปก็กระดูกกรนะนาาวิ่งไปก็ยังกลัวกระดูก,กนนเรื่อนนั้นเองเมื่อคืนนี้นอนห่ผมผ้าพื้นเดียวกันเลยมาเห็นโคนกระดูกก็ยังกลัวอยู่น,นั่นอี อันนี้คือคนไม่เห็นตัวเห็นตนเห็นเจ้าของว่ามันเป็นอะไรต่ออะไรจรึงเกิดความหวาดความกลัวน,นี่แต่ของมีอยู่เป็นอยู่ก็ไม่เห็นเพราะเราไม่รู้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั้นท่านก็สอนมีอยู่ที่ตัวของเรานี่ในตัวของเรา แม้เป็นนักบวชที่จะบวชมาในพุทธศาสนาอุปชาบวชคุณบุตรลูกหลานก็เจสาโลมานาขาตันตาตาโจ้ไม่เห็นไม่เห็นทำไมไม่เห็นนี่ยมันมีอะไรปิดบังอยู่เจสาคือผมนี่ไม่เห็นท่านว่ามันในสวยไม่ยอมไม่รับไม่ยอมรับ มันไม่สวยมันไม่งามมันสกระปรกมันน่าเกลียดมันสุกรคไม่ยอมไม่รับไม่เข้าใจเนี่ยมันก็ไม่เห็นไม่เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็คือไม่เห็นธรรมะอันแท้จริงนั่นเองดังนั้นพวกเราทั้งหลายนั้นจริงแบบฟังธรรมฟังอยู่ดีด้วยแต่ฟังก็ให้พิจรารณาให้มันรู้จักอย่าฟังไปเฉย การฟังธรรมนี่ได้บุญมากแต่ว่าไม่ใช่ว่าได้บุญเพราะฟังเฉยๆคล้ายๆที่น้ำมันยอกเท้าเราเนี่ยเราไปมองไอ้โอ้ยนี่มันเจ็บเท้าไม่เป็นนี่น้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้น้ำเห็นไหมเนะี่ยมองเห็นนั่นเห็นไหมนีม่เห็นแล้วเห็นน้ำแล้วทำไมมันจะหายล่นะน่ะบุงมันออกเสียทามันออกเสียมันก็หายแล้วนะั่นเนี่ย อันนี้เห็นว่าไอ้น้ำเห็นอยู่แต่ไม่ถอนน้ำบอ,อกจากเท้าแล,วล,ออวลนน้วมันก็เจ็บปวดอยู่เช่นนั้นเนี่ยอันนี้คือมันกันฉันนั้นคือบุคบลไม่เห็นน้ำคือไม่รู้จักทุกนันแหละทำไมมันไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้จักทุกไม่รู้จักเหตุเกิดของทุกไม่รู้จักความหลับทุกไม่รู้จักข้อปฏิบัติห็นความหลับทุกอืมนี่ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อะไรต่างๆก็มารวมอยู่ตรงนี้ไม่รู้จักทุกไม่รู้จักทุกคือไม่รู้จักว่าไอ้ทุกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะก่อทุกข์ให้เราไม่รู้จักไม่รู้จักก็เพราะมันไม่เห็นเพราะว่ามันไม่ได้พิจารณาและเหตุให้เกิดทุกข์ก็ไม่รู้จักฉะนั้นคนเราจึงชอบทำแต่เหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาแต่ไม่อยากจะให้มันทุกข์ แต่ก่อเหตุให้มันทุกข์นั่นแหละเกิดขึ้นมาแท่ไม่อยากทุกข์เนี่ยมันไม่ยอมรับมันก็แย่งธรรมะมันก็แย่งคาสอนพระพุทธเจ้าของเราเรื่อยไปนั่นแหละมันจะเห็นที่ตรงไหนอืเมื่อไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ก็ไม่รู้จักความดับทุกข์จะไปดับที่ตรงไหนมันก็ดับไม่ได้ ถปฏิบัติให้มันดับทุกข์ก็ปฏิบัติไม่ได้เพราะมันไม่รู้นี่เราเรียกว่าความไม่รู้กันไม่ใช่ไม่รู้อย่างอื่นเราไม่รู้ตัวตนของเราเองเนี่ยไม่รู้้ารรู้ตัวรู้ตนของเราก็คือก่อนธรรมะมก่อนธรรมะมันอยู่ที่เนี่มันมีรูแล้วก,ก็มันมีนามมาวันนี้พอเราจะไดเตรียมพร้อมมาทุกคนเลยไม่มีเหลืออยู่บ้านเนี่ย เครื่องมือปฏิบัตินั่นไม่มีเศษทิ้งอยู่บ้านเนี่ยเอามาหมดแล้วมีไหมตาโหเจาะหมูกเรียนกายเอามาหมดโดยไม่มีเหลือเนี่ยเครื่องมือปฏิบัติเอามาหมดไม่มีเหลืออยู่บ้านออกมาวัดประภูมหมดวันนี้เนะเครื่องมือมีหมดแล้วเพราะหมดแล้วแต่ว่านะบางคนก็ยังไม่รู้นะบางคนก็ยังไม่รู้ ฟังธรรมะไม่รู้เหมือนกันแต่เ,เครื่องมือมาอยู่แต่ไม่รู้เรื่องฉะนั้นวันนี้จริงว่าพาการอดทนทุกคนอดทนให้อดทนอดทนไปจนกว่ามันไม่มีความอดทนคือมันเห็นความจริงแล้วมันก็ปล่อยวางเมื่อปล่อยวางแล้วมันก็เห็นความสงบเกิดขึ้นมา ความสงบขึ้นมามมนกอกมุดข้อปฏิบัติไม่ต้องปฏิบัติอีกแล้วก็เพราะมันมีอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้น